วันนี้ค่ะเราจะพามาเปิดค่าตอบแทนและสวัสดิการของพี่เบิร์ดธงชัยนะคะ หลังจากที่ได้เชิดชูเกียรติเป็นศิลปินแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ แน่นอนค่ะว่าคุณเบิร์ดธงชัย แมคอินไตย์นะคะ ได้รับเลือกเป็นศิลปินแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ หลังจากที่คณะกรรมการวัฒนธรรมแห่งชาติได้มีการแถลงประกาศผลการคัดเลือกศิลปินแห่งชาติ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ซึ่งแน่นอนค่ะว่ามีบุคคลที่ได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติศิลปินแห่งชาติจำนวนทั้งสิ้น สิบสอง คนด้วยกัน แต่ว่าทางของพี่เบิร์ดธงชัยเนี่ยเขาก็ได้มีการออกมาเปิดใจหลังจากที่ได้รับคัดเลือกเป็นศิลปินแห่งชาติเหมือนกันนะคะ บอกว่าพี่เบิร์ดเนี่ยอยากจะขอบคุณสำหรับการได้รับเกียรติยกย่องเป็นศิลปินแห่งชาติประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในสาขาศิลปะการแสดงดนตรีไทยสากลขับร้อง รางวัลนี้เนี่ยส่วนหนึ่งก็คือที่มันเกิดขึ้นได้เพราะแฟนเพลงที่สนับสนุนผลงานของพี่เบิร์ดมาตลอดด้วยครับ พี่เบิร์ดขอบคุณมากๆเลยครับแน่นอนค่ะว่าหลายคนก็อยากจะรู้ว่าศิลปินแห่งชาติเนี่ยคือยังไงอ่ะได้ค่าตอบแทนไหมแล้วได้เท่าไหร่ วันนี้ค่ะเราเลยจะพามาเปิดค่าตอบแทนแล้วก็สวัสดิการต่างๆที่จะได้รับนะคะ คือหนึ่งเลยค่าตอบแทนรายเดือนที่จะต้องจะต้องได้ก็คืออยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน บาทต่อเดือนตลอดระยะเวลาที่มีชีวิตอยู่สองจะได้ค่ารักษาพยาบาลเหมือนเป็นเงินสวัสดิการเว้นแต่มีสิทธิ์เบิกจากหน่วยงานอื่นๆ โดยให้เบิกจากหน่วยงานนั้นก่อนนะคะ แต่ถ้าเบิกจากหน่วยงานนั้นเนี่ยได้ต่ำกว่าสิทธิ์ตามพระราชฎีกาเนี่ยก็ให้มีสิทธิ์เบิกในส่วนที่ยังขาดอยู่ได้อีก วงเล็บภายในวงเงินไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อปีงบประมาณนะคะ สาม ค่าช่วยเหลือเมื่อประสบสาธารณภัยเท่าที่เสียหายจริงไม่เกิน ห้าหมื่น บาทต่อครั้งสี่ ค่าของเยี่ยมในยามเจ็บป่วยหรือโอกาสสำคัญเท่าที่จ่ายจริงไม่เกิน สามพัน บาทต่อครั้ง ห้า กรณีที่มีการเสียชีวิตจะได้เงินช่วยเหลือบำเพ็ญบำเพ็ญกุศลศพอยู่ที่สัก สองหมื่น บาทนะคะ และ หก ค่ะ เงินช่วยเหลือค่าจัดทำหนังสือเผยแพร่ผลงานเมื่อเสียชีวิตเท่าที่จ่ายจริงไม่เกิน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนั่นเองค่ะ อันนี้ก็จะเป็นสวัสดิการที่ศิลปินแห่งชาติจะได้รับนะคะ ก็จะมีสวัสดิการแล้วก็ค่าตอบแทนนั่นเองค่ะ